แต่ว่าวันนี้เราพาไปดูเลย มีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่าข้าวมันชาวเลคุณผู้ชม เป็นเครื่องอาหารที่ถือว่าอาจจะหาทานได้ยาก
ครับ
แต่หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ร้านสวัสดิการอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมอำเภอสีเกาจังหวัดตรังค่ะ นี่แหละค่ะ คือข้าวมันชาวเล
โอ้โฮ
แล้วทานคู่กับใบโกงกางชุบแป้งทอดอ่ะฟังแค่ชื่อก็แปลกแล้วใช่ไหมพี่แบงค์
<chuckles> ใบโกงกาง
ใช่
<chuckles>
เชื่อหรือไม่ว่ามันทานได้นะคะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูเด่นเลย ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาแล้วทาน ต้องมาลิ้มลองรสชาติกันสดๆ เพราะว่ามาจากทะเลสดๆเลย แถมยังการันตีด้วยว่า จานไหนไม่สดไม่อร่อยไม่คิดเงิน
ครับ
นอกจากความอร่อยแล้วนะคะ ยังได้ชมวิวทิวทัศน์ท้องทะเลที่สวยงามไปด้วยนะคะ ข้าวมันชาวเลนะคะ ถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวประมงพื้นบ้านที่เขาใช้สีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือหมึกดำของหมึกหอมหรือว่าหมึกกระดองค่ะนำมาหุงผสมกับข้าว หลังจากนั้นก็นำไปผัดเพื่อดึงรสชาติความอร่อยออกมา แล้วก็นำมานึ่งอีกครั้งหนึ่งทานกับอาหารทะเลสดๆ มีทั้งปลาทอด ปลานึ่งหมึกหรือว่าปูนึ่งนะคะหนึ่งชุดทานได้หกคน เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูใหม่เจ้าแรกในจังหวัดตรัง หลายคนมาลิ้มลองรสชาติแล้วก็บอกว่า อือหือติดใจ
อืม ครับ
แล้วก็มีเมนูซีฟู้ดชุบใบโกงกางค่ะ ที่นำกุ้งปลาหมึกปลาแล่ขนาดพอดีคำค่ะ วางไว้บนใบโกงกาง แล้วก็นำไปชุบแป้งทอดแบบนี้ละค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไม่แพ้กันเลย เหมาะสำหรับทานกับข้าวมันชาวเลหรือว่าจะทานเล่นก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ผู้ดูแลร้านคุณสิริทัศน์ทิพย์เพ็งบอกว่าทางร้านเนี่ยมีเมนูให้ลูกค้าได้เลือกมากมายข้าวหวานมีครบเลย แถมวัตถุดิบสดใหม่จากทะเล แล้วยังชูเมนูเด่น เน้นตามฤดูกาลในราคาที่ย่อมเยาบริการแบบเป็นกันเอง นักท่องเที่ยวได้ทานอาหารที่อร่อยท่ามกลางบรรยากาศวิวทะเลสวยๆ คือเป็นอาหารที่ทานแล้วอิ่มท้อง แล้วก็ยังมีอาหารตาเป็นวิวทะเลด้วยนะคะ ใครอยากจะสั่งข้าวมันชาวเล แนะนำบอกว่าถ้าจะไปเนี่ยโทรจองกันก่อนนะล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ ทางร้านจะได้เตรียมของสดเขาเตรียมกันวันต่อวันเท่านั้นนะ แวะไปได้ที่ร้านสวัสดิการอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม ยกเว้นช่วงพายุเข้านะคะ ก็โทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งค่ะ
โอ้โฮ ดูสิ สดแล้วก็น่ากินด้วยนะครับ
ตักข้าว เอากุ้งหรือว่าปลาหมึก แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่า
ครับ นี่โอ๊
ฟินไหมจ๊ะพี่จ๋า
ย โอ้ หรอยจังหู้ไง
อุ้ย
อื้อฮือ
ทำไมเราพูดได้ทุกภาษาเลยอะ
อ้าวคนใต้ก็ต้องแบบอร่อยก็ต้องหรอย หรอย หรอย อะไรประมาณนั้น
รอยจากหู้นี่
ครับไม่ได้
อ่ะ
ไม่ต้องตรงหูเนี่ยนะครับ
หูหูหูมัน
<chuckles> ฮู้นะครับ